76 นะครับเขาบอกว่าซื้อไข่มา 120 ฟอง ราคา 204 บาท ในจำนวนนี้มีไข่แตกร้อยละ 2.5 ถ้าขายไข่ที่เหลือไปราคาฟองละ2เศษ1ส่วน2จะได้กำไรหรือขาดทุนร้อยละเท่าใดนะครับ พี่เริ่มเลยนะครับเขาบอกว่าไข่ 120 ฟองเนี่ยมันแตกไปร้อยละ 2.5 หาจำนวนไข่ที่แตกก่อนก็แล้วกันนะ 120 คูณ 2.5 ส่วน 100 0 ตัด 0 12 คูณกับ 2.5 เท่ากับ 30 นะครับ ส่วนด้วย 10 0 ตัด 0 เท่ากับ 3 ฟอง นี่คือจำนวนไข่ที่แตก ดังนั้นนะครับจะเหลือไข่เท่าไหร่ครับ 120 ลบ 3 เท่ากับ 117 แล้วเขาทำไงต่อ ขายไข่ที่เหลือไปฟองละนะครับ ขายฟองละ2เศษ1ส่วน2ตรงนี้พี่แปลงเป็นเศษเกินคือ5ส่วน2ขายฟองละ5ส่วน2บาท เขาจะได้เงินเท่าไหร่ครับ ได้เงินเท่ากับ117คูณ5ส่วน2นะครับ ตรงนี้นะครับค่าที่ได้เท่ากับ 292.50 บาท นี่คือเงินที่เขาจะได้ถูกไหม แล้วโจทย์ถามหาว่ากำไรหรือขาดทุน แน่นอนครับเขาขายไป 292.50 ทุนเขาแค่ 204 เขากำไรอยู่แล้วตัดได้2ช้อยนะครับ ไปกันต่อครับ ทีนี้เราต้องการรู้ว่าเขากำไรเท่าไหร่ถูกไหมกำไรเท่ากับนะครับ ก็เอาราคาที่ขายได้ 292.50 ลบ 204 เท่ากับ 88.5 นะครับบาท นี่คือกำไร แปลงเป็นร้อยละสินะครับ แปลงเป็นร้อยละเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 88.5 หารด้วยราคาทุนคือ 204 คูณ 100 นะครับ ค่าที่ได้ก็จะเท่ากับ 43.38 นั่นเอง หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ ข้อ 76 เขาจะได้กำไร 43.38% ตอบข้อ 1